มาสรุปผลงานหน้าช่องกันสักหน่อยนะครับสามตัวที่วางไว้ให้เนี่ยคู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างเบลเยียมพบกับฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสเนี่ยมาโดนใบแดงนะครับเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่ก็เอาตัวรอดมาได้นะครับเก็บชัยชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งก็ฟินกันไปนะครับตัวนี้ ส่วนตัวที่สองนะครับที่วางไว้ให้ก็เป็นทางฝั่งของไอร์แลนด์เจอกับตุรกีนะครับก็ตุรกีมาโดนขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนในครึ่งหลังเนี่ยก็พลิกกลับมาเอาชนะไปได้นะครับสี่ประตูต่อสองฟินฟินกันไปช่ำๆนะครับตัวนี้ส่วนตัวที่สามที่ไม่มาตามนัดนะครับก็เป็นทางฝั่งของบอสเนียพบกับฮังการีเนี่ยครึ่งแรกก็โดนนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จบเกมนะครับเป็นทางฝั่งของฮังการีที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ ตัวนี้ก็ไม่มาตามนัดนะครับแต่ผลประกอบการนะครับบวกลบคูณหารแล้วยังอยู่ในทิศทางที่บวกอยู่นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องก็ตามมาเจอในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่ๆเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคู่แรกเนี่ยก็เป็นการพบกันระหว่างสเปนนะครับพบกับเซอร์เบีย คู่นี้เนี่ยนะครับในนัดแรกที่เจอกันก็เสมอกันไปแบบ จืดชืดนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทางฝั่งของสเปนเองนะครับวันนี้เนี่ยก็มีการพักนักเตะหลายตัวเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของลามีนยาเมานะครับแต่วันนี้นะครับในเรื่องของเกมลุกนะครับทางฝั่งของสเปนเองก็จะเป็นโมราต้านะครับบาเอน่านะครับเปดี้วันนี้ก็จะลงประจำการนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับในเกมริมเส้นเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของโอยาซาบันนะครับเกมลุกนะครับยังคงหวือหวาเหมือนเดิมทางฝั่งของสเปน ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเองนะครับก็ในเรื่องของเกมการลุกเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของมิโตวิชนะครับลูคิดนะครับแล้วก็ซามาจิตนะครับสามประสานในการล่าตะข่ายในวันนี้แต่มุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับอยากให้ไปมองทางฝั่งของสเปนดีกว่าสเปนเองถ้าอยากนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งแบบไม่ต้องมีความกังวลเนี่ยวันนี้พวกเขาต้องเก็บชัยชนะ ให้ได้เพียงอย่างเดียวนะครับถามว่าเป็นงานที่ยากไหมก็ไม่ยากสำหรับสเปนนะครับเพราะว่าในเรื่องของระดับแรงกิ้งเนี่ยก็ห่างกันเยอะพอสมควรวันนี้เองนะครับพวกเขาได้เปรียบด้วยที่เล่นในบ้านนะครับน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่สเปนได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองเนี่ยก็เป็นการพบกันระหว่าง ลิทัวเนียนะครับพบกับโรมาเนีย ในเรื่องของฟอร์มนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งแรกเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของโรมาเนียเอาชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ในนัดล่าสุดเจ้าบ้านลิทัวเนียเองก็แพ้ให้กับโคโซโวไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับรั้งอันดับท้ายของกลุ่มส่วนทางฝั่งของโรมาเนียนะครับสามนัดที่ผ่านมาเอาชนะโคโซโวมาได้ สามศูนย์ นะครับชนะลิทัวเนียมา สามหนึ่ง นะครับนัดล่าสุดเพิ่งถล่มไซปรัสไปสามประตูต่อศูนย์ มุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของขุมกำลังนักเตะเนี่ยแน่นอนนะครับเป็นทางฝั่งของโรมาเนียที่เหนือกว่านะครับถึงแม้วันนี้จะรับบทออกไปเยือนแต่ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรสำหรับพวกเขาเพราะฟอร์มณปัจจุบันร้อนแรงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่โรมาเนียได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งของสกอตแลนด์พบกับโปรตุเกสนะครับในเรื่องของฟอร์มนะครับทางฝั่งของสกอตแลนด์เองนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งแพ้ให้กับโครเอเชียมานะครับสองประตูต่อหนึ่ง สามนัดที่ผ่านมาก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยส่วนทางฝั่งของโปรตุเกสนะครับสามนัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้สามนัดรวดเลยและนัดล่าสุดก็เพิ่งถล่มโปแลนด์ไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับในนัดแรกที่สองทีมนี้เจอกันก็เป็นทางฝั่งของโปรตุเกสนะครับที่เหนือกว่าเก็บชัยชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์มุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้อยากให้ไปมองทางฝั่งของโปรตุเกสดีกว่านะครับไม่ว่าจะในเรื่องของระบบทีมและก็ฟอร์มณปัจจุบันร้อนแรงมากๆเลยและคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเดอะแบกของทีมเนี่ยก็มีความกระหายที่ต้องการเก็บชัยชนะในนัดนี้มากๆเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่โปรตุเกสได้เลยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ